สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกันในรายวิชาศิลปะนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปปั้นรูปทรงเรขาคณิตพื้นฐานกันค่ะ สำหรับอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะคะ ก็จะมีดินน้ำมัน ไม้ปั้น หรือไม้บรรทัด แผ่นรองปั้น ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะนวดดินน้ำมันให้นิ่ม แบ่งครึ่งให้ได้สองก้อนนะคะ จากนั้นนำแต่ละก้อนมาแบ่งครึ่งอีกครั้งให้ได้สี่ก้อนค่ะ นำดินน้ำมันมาคลึงให้ได้ก้อนกลมนะคะ ทั้งหมดสี่ก้อน จากนั้นใช้ฝ่ามือนะคะ คลึงก้อนกลมให้ได้รูปทรงกลม รูปทรงต่อไปนะคะ เราจะทำรูปทรงสี่เหลี่ยม เราจะใช้นิ้วโป้งและนิ้วชี้นะคะ ประคองกดบีบทั้งสี่ด้านนะคะ ให้ได้รูปทรงสี่เหลี่ยม จากนั้นนะคะ ใช้มือนะคะ หรือว่าอุปกรณ์ปั้นของเราเนี่ย ดัดทั้งสี่ด้านนะคะ ให้ได้รูปทรงที่สมมาตร นักเรียนสามารถกดดินแต่ละด้านแนบกับแผ่นรองปั้น ให้เกิดเป็นพื้นผิวเรียบ และเก็บขอบมุมแต่ละด้านให้เกิดเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมที่ชัดเจน ต่อมาเราจะมาทำรูปทรงสามเหลี่ยมนะคะ ใช้สันฝ่ามือคลึงด้านใดด้านหนึ่งของทรงกลม จนได้ปลายแหลม จากนั้นให้กดแนบดินกับแผ่นรองปั้นทั้งสามด้าน รวมทั้งฐานให้ได้รูปทรงสามเหลี่ยมเก็บรายละเอียดแต่ละด้านด้วยเครื่องมือปั้นหรือไม้บรรทัด เราจะใช้ไม้บรรทัดตัดดินส่วนเกินออกเพื่อให้เห็นขอบมุมหรือเหลี่ยมที่ชัดเจนเพื่อเก็บรายละเอียดต่อมาจะเป็นรูปทรงสุดท้ายนะคะ รูปทรงกระบอกเราจะคลึงดินแนบกับพื้นให้เป็นแนวยาว จากนั้นเราจะกดส่วนฐานด้านบนและล่างให้เรียบ เพื่อเก็บรายละเอียดรูปทรงกระบอกค่ะ โดยการเคาะกับพื้นเบาๆนะคะ ให้เกิดเป็นพื้นผิวที่เรียบ แล้วก็เก็บรายละเอียดของรูปทรงกระบอก
ให้มีความกลมมน
เสร็จแล้วนะคะ ผลงานการปั้นรูปทรงเรขาคณิตนะคะ ทั้งสี่รูปทรงของเราเป็นยังไงบ้างเอ่ย นักเรียนสามารถลองฝึกทำตามได้นะคะ จากคลิปวิดีโอนี้ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ